ก็ยากอยู่ว่าแต่ข่อยเรียกไปบ่ทันแล้วว่าซั่นน่ะ
เก็บหอมรอมริบมาแต่หนอ คอยเฮ็ดคอยสร้างคอยแปลงเอาแหม
อันนี้บ้านอยู่ปัจจุบันนี่ว่า
บ้านอยู่บ้านเข้าบ้านเดิมบ้านกกเลยบ้าน
บ้านอีหลีเจ้าอยู่ไสบ้านเกิด
อัน บ้านอีหลีบ้านนี่แม่เลยนี่
บ้านนี้แม่อยู่
นี่นี่บ้านอยู่หมู่ห้าตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
อันนี้บ้านเกิดเจ้าติ
บ้านเกิดเลยบ้านเกิดเมืองนอน
เอาบ้านมันเมียว่าแม่นบ่
ใส่
เนี่ย
โอ้ยเขามาสิปานนั้น
หืม
พูนเขาอยู่เมืองกรุงพุ่นน่ะ
จักแล้ว
ไปกันนี่ อันที่พำนักอยู่เมืองกรุงในสมัยก่อน
อืมอืมอืม
เออ มันลงในบ้านทางพุ่นหลายทางเมืองกรุง
โอ้เป็นคนกรุงเทพ
วันนี้อพยพอพยพมาอยู่บ้านเจ้าของตัว
คนกรุงเทพครึ่งหนึงวันเถอะ
เมืองกรุงเทพครึ่งหนึ่งอีสานครึ่งหนึ่ง
เจ้าว่าเพ่งอะไรเอียงก่อนลูกเขยเอียงเอาลูกเอียงก่อนเพ่งเอียงก่อน
ลูกวันศิล
ลูกวันศิลป์อัดแล้วไปไหน
อัดแล้ว
โอ้ที่ที่เจ้าที่เจ้าส่งไปให้เบิ่งฟังบ่
สำเร็จแล้ว ลงลงเป็นเป็นไล่ลิกไปก่อนเป็น audio ไปก่อน
เออ
ไปให้ฟังซะก่อนไปให้ดีเจเพิ่นเปิดก่อนไปให้น้องนุ่งหมอลำสิ่งหมอลำหมู่เพิ่นเอาไปแกะเรียน
เออ เออ
รอ music มันรอโดนมือนี่ข่อยไปท้าย music มาก็สิแหล่สีดำนี่สองมือ
มาย่ำเสียก่อนสิแหล่สีดำ
ขั้นกันใช้เครื่องบนรัดแดดร้อนอยู่กลางน้ำโอ้
โอ
ย้
ยแต่ไปที่เรียกว่ามันลูกเก๊กเหรอที่เขาจะพันสิ
โอ้ ข่อยห่อหน้าข่อยอยู่สามเดือนขาวนวลมาครับคุณเนาะ
เออนั่นน่ะ
ตากมือเดียวนี่แหล่เลยนี่
โอ้ยเราเสียดายภาพเก่านี้ มันคือสิคือการออกจากสอบพันเลยนะ คือเก่านั่นล่ะอาเอ้ยเพ่งเพ่งเจ้าเรามามาขึ้นมาเลยก่อนเพ่งเนี่ย
โอ้นอบากวันศีลโอ้นอบากวันศีลลูกของพ่อ ลูกของแม่ลูกของพ่อลูกของแม่
เออ เออ
มาคำคุณแทนอ
เออ
มาคำคุณแทนอบากวันศีลบากศีลบากวันศีลใหญ่
เยี่ยมเลยเยี่ยมสหากันที่เป็นเพ่ง
เสียงก็บ่มี
เพ่งเพ่งใหม่
เพลงใหม่
ซึ่งเจ้าเป็นอ่าอัด
เพลงใหม่แล้วก็ค่ายใหม่ค่ายน้อยๆค่าย
เอาบ่ได้อยู่ข้างเก่า
ฮาร์ดวีเรคคอร์ด
บ่ได้อยู่ไข่เก่าบ่
ค่ายเก่าย้ายไปเรื่อย
คือคือตกดินแล้ว
ย้ายมองคือกบ
ไข่ก็มันไข่ที่เราตกดินซะแล้วเป็นไข่ที่ตกดินซะ
แม่น
มานี่คือจังซี่
ครับ
คอยอยาก ไปหาเบิ่ง
อ๋อ
เบิ่งเจ้าอาศัยเบิ่งอยู่นี่เนี่ย มันมีอีหยังแน่เออมีอีหยังแน่จะมา
ว่ามาเห็นอีหยังอยู่นี่มีหยังอยู่นี่ อยากให้พี่น้องมานำ
ถูกต้อง
อ๋อ
เด้อพี่น้องเด้อผมสิพาให้เรานี่พายางเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งสิ่งปลูกสร้าง ที่เรามาอยู่เนี่ย
ธุรกิจอยู่ที่ไหน
เออ
ทำมาหากินอะไร
เป็นตะยูแห้งทะเลเลยเนี่ย
เป็นอยู่ เดี๋ยวจะพาไปชม
นี่มีเอาเอาพี่น้องพามาเลยพาพาพี่น้องไปเบิ่งจังหวัดเนี่ยพี่น้องนำเข้ามาบักสามสี่แสนคนหมดเลย
ครับ ต้องต้องไปเบิ้ง
เออต้องไปเบิ่งต้องไปเบิ่งป่าป่าพี่น้องป่าเอา
ต้องไปเบิ้งต้องไปเบิ้งต้องไปเบิ้ง
เอาไม้ก็ได้
ฮะ
เอาติดเสือกัน
โอ้ติดเสือซะอีกก็ได้ตัวเอา เอ้ มันจังสิได้ยิ่งเว้ากันชัดแน่เออนั่น